สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังร้อนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ เราจะมาดูกันจากบทวิเคราะห์ของคุณข้าวหอม อัปเดตล่าสุด ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้เลย
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญ ทั้งจุดยืนไทย ความเสียหาย ตัวเลขต่างๆ แล้วก็เรื่องที่ไปถึงเวทีโลกแล้วด้วย รวมถึงแนวโน้มข้างหน้ากันนะคะ
ครับผม
งั้นเริ่มเลยนะคะ สถานการณ์ล่าสุดเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเอ่อ ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่มาก
ครับ แม้ว่าการปะทะใหญ่ ๆ อาจจะดูดูซาลงไปบ้างนิดหน่อยเทียบกับวันก่อน
แต่กองทัพไทยก็ยังเตรียมพร้อมเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ ระดับสูงสุดเลย เพื่อป้องกันอธิปไตยแล้วก็เอ่อดูแลความปลอดภัยประชาชนอันนี้สำคัญสุด
แล้วจุดยืนรัฐบาลไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีการประณามฝั่งกัมพูชาด้วย
ครับชัดเจนมากครับ คือ ประณามเรื่องการโจมตีเป้าหมายพลเรือน พวกโรงพยาบาล โรงเรียนนี่แหละครับ
อืม
ซึ่งไทยเรายืนยันว่าการตอบโต้ของเราเนี่ยคือคือมุ่งเป้าไปที่ทหารเท่านั้น เป็นการป้องกันตัวตามกฎหมายระหว่างประเทศ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องอาชญากรรมสงครามด้วยใช่ไหมคะที่พูดถึงกัน
ใช่ครับ มีการหยิบยกคำนี้ขึ้นมาเลยว่าการกระทำแบบนี้แบบโจมตีพลเรือนโดยเจตนา มันอาจจะเข้าข่ายได้ ซึ่งถือว่าแรงมาก
แรงจริงๆค่ะ แล้วเรื่องการอพยพคนล่ะคะ ตัวเลขตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
โอ้โห ตอนนี้ตัวเลขคือเป็นหลักแสนแล้วนะครับ ที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย ก็มีการตั้งศูนย์พักพิง ดูแลกันไป
หลักแสนเลยเหรอคะ น่าเห็นใจมากๆค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องเศร้าเรื่องความสูญเสีย ตัวเลขล่าสุดที่มีการยืนยันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าดูตัวเลขณเช้าวันนี้เลยนะ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ย โดยเฉพาะตรงจุดปะทะหนักๆที่ภูผี
ค่ะ
ทางกองทัพภาคที่สองของไทยเรารายงานว่า ทหารกัมพูชาเสียชีวิตตรงนั้นประมาณเอ่อราวๆหนึ่งร้อยนาย
ร้อยนายเยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ แล้วก็ยังมีจุดอื่นๆอีกที่มีการปะทะหรือโดนตอบโต้ด้วยโดรนปืนใหญ่หรือ เอฟ สิบหก ของเรา รวมๆแล้วก็น่าจะอีกประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รายครับ
แล้วฝั่งไทยอะล่ะคะ
ฝั่งไทยที่ยืนยันแล้วเป็นพลเรือนครับ เสียชีวิต สิบสาม ท่าน แยกเป็นอุบล หนึ่ง ศรีสะเกษ แปด สุรินทร์ สี่
โอ้ยเศร้าจังค่ะ
ครับ แล้วก็มีบาดเจ็บอีก สามสิบเอ็ด คน ส่วนทหารไทยมีรายงานบาดเจ็บ แต่ยังไม่มีการยืนยันเสียชีวิตอย่างเป็นทางการครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ออกมาตรการเยียวยาแล้ว
ใช่ครับ ประกาศแล้วครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ว่าทหารหรือพลเรือนจะได้รับ หนึ่ง ล้านบาท
ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บหรือทุพพลภาพ ก็มีเกณฑ์ช่วยเหลือตามระดับความรุนแรงไป ก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบเบื้องต้น
พอมีความสูญเสียมีการกล่าวหาเรื่องเป้าหมายพลเรือนแบบนี้ ก็ไม่แปลกที่เรื่องจะไปถึงเวทีโลกนะคะ
ไม่แปลกเลยครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้เอง วันที่ ยี่สิบห้า กัมพูชาก็ยื่นเรื่องเลย ขอประชุมฉุกเฉิน คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี
ยู เอ็น เอส ซี เข้ามาแล้ว
ครับ การดึง ยู เอ็น เอส ซี เข้ามานี่เรื่องใหญ่เลยนะ เพราะเป็นองค์กรหลักที่ดูเรื่องสันติภาพ ความมั่นคงโลกโดยตรง ทีนี้เรื่องมันก็ถูกจับตาในระดับโลกแล้ว
แล้วมันมีผลยังไงได้บ้างคะการเข้า ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย
ก็ก็เพิ่มแรงกดดันให้ทั้งสองฝ่ายแน่นอนครับ อาจจะนำไปสู่การเรียกร้องให้หยุดยิง หรือการเจรจา แต่อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยคือ สงครามข้อมูลข่าวสาร
อ๋อ ใช่ใช่ เห็นมีข่าวลือเยอะแยะเลย
ดุเดือดมากครับ กองทัพไทยต้องออกมาแก้ข่าวตลอด ทั้งเรื่องยึดปราสาทพระวิหารบ้างล่ะ เรื่อง เอฟ สิบหก โจมตีพลเรือนบ้างล่ะ
อืม แล้วก็มีเรื่องที่กัมพูชากล่าวหาว่าไทยใช้พลเรือนเป็นโล่มนิดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อันนั้นก็อีกประเด็นที่ต้องตอบโต้กันไป มันคือการสู้กันในอีกสมรภูมิหนึ่งเลย คือการสร้างความชอบธรรมในสายตาโลก
ถ้าสรุปท่าทีไทยตอนนี้ก็คือยังแข็งกร้าวแต่ก็ระมัดระวัง ตอบโต้เฉพาะเป้าทหาร
ใช่ครับ ดูเหมือนจะพยายามคุมสถานการณ์ไม่ให้มันบานปลายไปกว่านี้
แล้วแนวโน้มระยะสั้นล่ะคะ มองว่าจะเป็นไปทางไหนได้บ้าง
เออ ประเมินตอนนี้ก็อาจจะมีหลายทางนะ อย่างแรกคืออาจจะอาจจะลดระดับความรุนแรงลงชั่วคราว
เพราะอะไรคะ เพราะ ยู เอ็น เอส ซี หรือเปล่า
อาจจะทั้งแรงกดดันจาก ยู เอ็น เอส ซี ด้วย แล้วก็ตัวเลขความสูญเสียฝั่งกัมพูชาเองที่สูงมาก ก็อาจจะทำให้ต้องกลับมาคิดใหม่
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือ อาจจะมีการผลักดันให้เกิดการเจรจามากขึ้นทางการทูต
แต่ก็ยังวางใจไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังสูงสุดอยู่ดี เพราะปัญหาพื้นฐานเรื่องเขตแดนเรื่องประวัติศาสตร์ มันมันยังอยู่แล้วก็ละเอียดอ่อนมาก
สรุปวันนี้ที่เราคุยกันก็คือสถานการณ์ยังตึงเครียด ความสูญเสียมีจริงและน่าตกใจ เวทีโลกอย่าง ยู เอ็น เอส ซี เข้ามาแล้ว และสงครามข้อมูลก็สำคัญไม่แพ้กัน
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นครบถ้วน
แล้วมีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้คิดต่อไหมคะ จากการเจาะลึกของเราครั้งนี้
อืม ก็น่าคิดต่อนะครับว่านอกจากเรื่องหยุดยิงระยะสั้นแล้วเนี่ย ไอ้ปัญหาความขัดแย้งเรื่องเขตแดนกับประวัติศาสตร์ที่มันฝังรากลึกอยู่เนี่ย ระยะยาวเราจะจัดการมันยังไง ไม่ให้มันกลับมาปะทุอีก
ค่ะ นั่นสินะคะ
หรืออีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างโดรนที่เราเห็นใช้กันในรอบนี้ มันจะเปลี่ยนรูปแบบความขัดแย้งชายแดนในภูมิภาคเราไปเลยหรือเปล่า อันนี้น่าติดตามวิเคราะห์กันยาวๆครับ